เอาละครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับอยู่กันในเกม plantsvszombies เหมือนเดิมนะครับ ในภาคที่2นะครับผมมาถึงเราก็มารับนี้กันเลยนะครับผมแล้วก็หาตัวแบบเจ๋งๆนะครับ20อันนี้ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้ PNP Shooter ใช่ไหม โอเคครับยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่นกันใน Arena นะครับ เพราะว่าไปเจอตัวใหม่มานะครับผมที่สุดยอดเลยนะครับผมแต่เดี๋ยว อันดับหนึ่งนะครับ 885 โอ้ my god มึงโหดมากเลย ผมนี่เล่นมานะครับ116 เองนะครับ แค่นี้ก็ ปาดเหงื่อแล้วแต่มันโอ้โห800 กว่า ทีเดียวคือปลดล็อกทะลุทุกอย่างเลยนะครับผมโอเค ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ มาลุยกันเลยนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเราก็จะมาเล่นกันในตัวนี้นะครับ มันก็คือตัวตาเลเซอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่โหลดเร็วมากๆนะครับ รู้สึกว่าจะ4วิเองนะ4วินิดๆนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับนะ วางไปแบบนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาทีมงานถ่วงเวลาไปนะครับ มีตัวไหนอีกเดวะเนี่ยเอาตัวนี้ไปก็แล้วกันนะครับ หรือว่าเอาแมวดีกว่านะครับ แมววางไว้ด้านหน้าเลยนะครับ ไหนวะน้องแมวน้องแมวอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ระเบิดอีกสักตัวก็แล้วกันนะครับ ระเบิดไหนดีระเบิดนี่โอเค มาเริ่มกันเลยครับ ซึ่งเราก็จะใช้ตัวตาเลเซอร์นะผมรอบนี้ไม่เอาระเบิดมา ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าครับผม ไปเลยครับตาเลเซอร์ แล้วก็น้องแมวนะครับน้องแมว น้องแมวน้องแมวอันไหนดี ตรงไหนดีเดี๋ยวก่อนก็แล้วกันนะครับวางอันนี้ไปก่อน1 2นะครับ ดักไว้ก่อนโอเคลุยกันเลยครับ มาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าไอ้ซอมบี้หน้าส้นตีนมันก็มาอีกแล้ว เริ่มกันเลยครับนี่มาถึงก็วางไปเลย2นะครับ1 2 1 2ตาเลเซอร์เพิ่มเข้าไปอีกนะครับมาแล้วเหรอ ไปครับ เอาดีอันนี้วางไปอีกนะครับแมวก็ไปด้วยขอบมันซะนะครับ โอ้โหแมวหายแมวหาย มาแล้วแมวหายนะครับระเบิดไปก่อนตุ้ม ช็อตไปหน่อยครับผม ไอ้ตัว ulti มาแล้วหรือยังมาแล้วลูกจ๋า ไปครับ แมวไปก่อน ไหนตัว ulti ยังไม่มาเลยนะครับ รอตัว ulti มาก่อนนะครับโอเคไม่รอแล้วจัดไปแล้วนะครับปืดหนึ่งดอกให้ชอกช้ำ นี่สายฟ้าฮะมาแล้ว ulti รัวๆไปเลยจ้า ปืดไป มาอีกครับผมไปปืดนี่ เลเซอร์ครับผมสุดยอดมากนะตัวนี้ไปฮะ อ๋อเมื่อกี้ไปไม่โดนนะผมไป ยิงไปก่อนน้องแมวไปด้านหน้าด้วยนะครับนี่ ไหนอันติไม่มาวะเฮ้ย ได้ยังไงเนี่ย ulti หายนะครับแมวไปก่อนขอบไปก่อนนะครับ นี่ ulti มาแล้ว2เลยพอมาก็มารัวนะครับพวกมันเนี่ย ไป นี่ใส่ไปอีกครับผมแก้วใส่ไปอีกเลยนะครับรัว รัวช่วยได้นะครับปืดไปulti มาอีกครับ นี่ยังรุนแรงครับผม รวมพลังตาเลเซอร์นะครับ ใส่รัวๆไปเลย ใส่ไปอีกนี่ใส่ไปอีกทีนะครับ เอาดีเอาดี สู้ตายครับผมสู้ตายถวายหัวโอ้โห ulti มา3รวดครับ ไปครับผมอีก22วินะครับ ไป รัวๆไปตาเลเซอร์นี่แหละ สุดยอดมากนะครับดูดิ นี่ มาอีกมาอีกจัดไปอีกครับ แมวครับด้านบนไปก่อน ตาเลเซอร์นะครับอีกกี่วิวะเนี่ยไปฟืด38นะครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ ไม่แย่นะครับ เดี๋ยวรอโบลิ่งมาดีกว่านะครับ ลองดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมลุยเลยเมื่อกี้ที่หมายถึงเอาโบลิ่งมานะผมก็จะเอาเป็นตัวเสริมตัวตาเลเซอร์นะครับไว้ด้านหลังนะครับแมวไม่ต้องก็แล้วกันนะผม ดูซิว่าจะได้คะแนนเยอะหรือเปล่านะครับแรกๆก็เอาไปเหมือนเดิมก่อนนะครับระเบิดนี่ไป เอาเป็นระเบิดตัวนี้ไปดีกว่านะครับนี่ แล้วก็ ตัวไหนแล้ววะนี่ครับผมโบลิ่งไปอีกหนึ่งโอเคลุยกันเลย ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ reload ไปนะครับ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับหนึ่งแล้วก็ขุดนี้ออกสักหนึ่งนะครับโอเคแล้วก็ไอ้นี้ไปอีกหนึ่งนะครับ มาเลยครับท่านผู้ชม ดูซิจะรอดไหมนะครับ ไอ้ซอมบี้มึงก็มาช้าซะเหลือเกิน อ่ะลุยกันครับลุยกันเลย ไป 1 2 3 1 2 3โบลิ่งไปด้านหลังก่อนนะครับนี่ ตาเลเซอร์ไปครับผมระเบิดตรงนี้มา นี่ระเบิดเถิดเทิงไปสิมึงช็อตไปแล้วนะครับโบลิ่งไปอีก ด้านบนจัดตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปักแป๊กปักแป๊ก ไหนมาอีกมาอีกใช่ไหมพวกมึงระเบิดไปก่อนนะครับดักเอาไว้ก่อน โอเค พอได้นะเว้ยไปเลยครับ ulti ไปแล้วหนึ่งดอกแล้วไปปืดนี่ โอ้ยไม่โดนตรงกลางว่ะเฮ้ยมันหลบได้ ช็อตไปแล้วนะครับ ไปโบลิ่ง swinging ด้านหลังไปด้วยนะครับ อันนี้ดักไว้ก่อนนะครับโบลิ่งไปอีกตาเลเซอร์ก็เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นี่ เอาดีเอาดีต้องได้ว่าเฮ้ยเราต้องได้ เฮ้ยมาเพิ่มแล้วนะครับ ulti ไม่มาเลย ช้าแล้วนะครับโอเคมาแล้ว จัดไปโอ้โหตรงนี้หายหมดไม่ทัน ไปครับไปด้านบนไปก่อนนะครับ นี่ ปืดนี่ปืดหนักๆครับหนักๆชิบหายแล้วนะครับด้านบน โอ้ ulti มาอีก ulti มาอีกเยอะๆ ulti มาอีกเยอะๆไปครับนี่ โหตังมาน้อยมากครับผมรอบนี้ชิบหายแล้วมาไป2 ล้านแล้วนะครับเรามีความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเมื่อกี้ ว่ะหายเลยนะครับผม ulti มันมาช้าเกินนะครับ ไปครับ ulti ไป ตูมตามตูมตามนี่ เอาดี โอ้โห ulti มาเต็มว่ะ <laughs> ของมันไป3 ล้านเหลือแล้วโอ้ my god มันใช้ตัวอะไรวะเนี่ย พลาดเลยครับผมพลาดในช่วงแรกๆเลยนะครับ ulti มาช้าเกินนะพอมาแล้วก็มากันติดๆเลยนะครับ ช้าไปไหมช้าไปไหมไปอีก ไม่ทันเลยครับผมไปมันไป4 ล้านกว่าแล้วนะครับ มันมาไม่สม่ำเสมออ่ะนี่เห็นไหม ulti ยังเหลืออยู่เยอะเลยนะครับ3.4 ล้านนะผมแพ้ไป ไม่เกิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไม่ต้องสร้างโบลิ่ง <laughs> ไม่ต้องเอามาแล้วโบลิ่ง หลายตัวเกินนะครับลุยเลยมาเริ่มกันเลยครับผมเมื่อกี้ก็ชนะ1แพ้1ไปนะครับมาครับเหมือนเดิมนะครับเพิ่มเติมคือเราเอาบรรลุธรรมไปดีกว่า บรรลุธรรมตัวนี้ได้ไหมวะ หรือว่าตัวไหนดี เอาสายฟ้าไปลองดู นะครับอ่ะอันนี้ไปอีกหนึ่งดูซิจะรอดไหมมาเลยครับทีมงานเดิมนะครับผมเพิ่มเติมคือเอาใหม่มาเลยครับไอ้ซอมบี้มาเลยดักเอาไว้ด้านหน้าก่อนนะครับไม่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสายฟ้าก็เพิ่มเข้าไปนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเข้าไปอีก ยิงเข้าไปเร็ว ulti ไม่ต้องมาก่อนบรรลุธรรมไปก่อนนะครับ ไปไปไปมาเร็วมาเร็วมาเร็วดักเอาไว้ก่อนนะครับช่วงแรกๆดักเอาไว้ก่อนดักเอาไว้เยอะๆดีบรรลุธรรมไป เตรียมตัวครับเตรียมตัวมันมาแล้วหรือยังเนี่ย ไปก่อน โอ้ตรงกลางหาย ตรงกลางหายแล้วไปครับ ulti โอ้ยอันกินเร็วมากเลยอะไป มาแล้วนะครับ เอาดีมานี่ ulti มาอีกแล้วนะครับโอเค double ไปเลยครับผมไปด้านหลังตรงไหนก็ช่างมันหมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่ ปืดมาปืดมา ulti มาอีกแล้วนะครับ ulti มาอีกแล้วก็ใส่เข้าไปเลย เอาดีเอาดีนี่ปืดปืดมาดโอ้ ulti หายอีกแล้วนะครับ มันมาไม่สม่ำเสมอครับ ไปโอเคมาแล้วนะครับไปอีกหนึ่งทีนะครับจัดไป นี่ตรงกลางตรงกลางยังไม่ค่อยมีเลย ulti ไป ช็อตไปแล้วนะครับ ulti มาอีกที ตอนนี้นำโด่งนำโด่งได้อยู่ ไปอีกทีครับผมนี่ครบทุกอันแล้วนะครับผม เป็นไงเป็นไงโอ้โห ulti มาเต็มไปอีกทีครับ29 วินะครับ นี่ไปอีกหนึ่งดอกครับผมไป โอ้ ulti มารัวๆจ้านี่มันของแท้มันต้องแบบนี้ ทีมงานสายฟ้าฟาดนะครับไอ้ปืดฟาด ผมไม่มีมิ้นให้กับตัวหนามนี้นะครับผมถ้ามีนี่น่าจะแจ่มแมวมาก ไม่ขนาดไม่มีก็ยังแจ่มขนาดนี้เลยนะครับนี่ ไปรัวๆไปเลยฮะ อย่างหนักครับ ไป5.3 ล้านครับคิดดู สุดยอดมาก ยังไม่หนำใจขออีกครั้งก็แล้วกันนะครับ มันเลย รอบนี้นะครับผมก็ขอเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะครับเมื่อกี้เราโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะไป5 ล้านกันเลย แต่5 ล้านกันเลยนะครับโอเคลุยกันเลยครับ มาดูซิจะรอดไหม เราก็ต้องรีบสร้างไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวรอก่อนโอเคมาแล้วนะครับ1 2 3ปลาฉลามขึ้นบกจัดไป มากันให้เยอะๆนะครับ โอเคตัวนี้มาแล้วนะครับระวังดักไว้ก่อนเลย นี่ ปัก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 กันไปนะครับอันนี้ก็ดักเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ดักไว้ก่อนโอเคบรรลุธรรมไปครับอิสระแพมนี่รวดเดียวจอดครับ มาเต็มเลย เตรียมตัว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 แล้วก็เตรียมใจไปนะครับโอเค5 4 3 2มาหรือยังมาหรือยังยังไม่มา เอ้ย ฮึดโอเคมาแล้วนะครับจัดไป1 2 3ไป เอาขอเยอะๆครับขอเยอะๆช็อตไปแล้ว1ดอก ให้ชอกช้ำนะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนให้มันพ้นไปก่อนนะครับตัวนี้ไป โอ้โหหายหายหายไม่ได้หายแล้วเอ้ย มันจะหายแบบนี้ดิ อันติมาครับหายก็ไม่เป็นไรรัวๆไปก่อนนี่ ไปอีก นี่ช็อตรัวๆนี่แน่ มาแล้วครับเริ่มเอาอยู่แล้วเริ่มเอาอยู่แล้วไปอีก สูสีเอาบอกเลยรอบนี้ขอแบบสูสี ไปอีกทีครับนี่ มา ขอหนักๆรัวๆไปอันติมาเต็มที่มาก1 2ด้านบนไปครับใส่ไปครบนะครับสูสีว่ะเฮ้ย รอบนี้มันต้องแจ่มๆแบบนี้ ไปฮะไปอีกครับผมอันติมาเต็มที่ เอาดีเอาดี อันติมาอีกอันติมาอีกไป ด้านหลังก็ยิงๆไปเหมือนเดิมนะครับด้านหน้าใส่ไปก่อน ใส่ไปอีกครับผมอย่าดันอย่าดันอย่าเป็นป๋าดันไม่ดีไปอีกอันติมา วางไปเลยครับผมไม่ต้องดูอะไรแล้วตอนนี้ ดันไปอีกครับผม นี่เน่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเลยแก้วครับเรียบร้อย5 ล้านอีกแล้วครับผม5 ล้านแตก ตัวนี้ก็สุดยอดมากเลยนะครับใครเอาไปใช้ก็สามารถเอาไปได้เลยนะครับผม <laughs> บอกเลยว่าคะแนนดีมากครับผมแต่ผมน่าจะไล่พวกนี้ไม่ทันแล้วนะครับ มันบ้าพลังซะเหลือเกินดูสิ885นะครับผมไม่เคยพบเคยเจอนะครับ สำหรับวันนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีไปละจุ๊บๆ